หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังลาถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์อิง-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องสำนวนไทยที่มีเกี่ยวกับสัตว์ ต่างๆนะคะเรามีสำนวนที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะคะสุดเราเคยพูดถึงนะคะอ๋อแม่นี่ทำตัวซื่อเป็นแมวนอนหวดใช่นะเนี่ยนะ เอเอซื่อเป็นแมวนอนหวดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะนี่เป็นส่วนที่เขาเสียดสีนะหวดก็คือไอ้ที่นึ่ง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 ข้าวเหนียวนะฮะถ้าภาคเหนือใช้ภาคอีสานใช้เป็นไม้ไผ่สานภาคกลางใช้เป็นดินเผาว่ามันเย็นนะฮะก็เข้าไปนอนอยู่เนี่ยนะซื่อแมวนอนไม่ไปไหนเลยก็เสียดสีแม้อยู่อยู่กับบ้านอยู่ย่าเฝ้ากระเรือนที่แท้ไม่ใช่เพราะปกติแมวจะชอบไปกระโดดโลดเต้นอยู่นอกบ้านนะก็เสียดสีซื่อเป็นแมวนอนหวดถ้าบอกว่าอืมไอ้นี่มันย้อมแมวขายนี่หว่านะย้อมแมวขายจำนวนย้อมแมวขายไปเลยคะแมวนี่จะเป็นสีขาวนะคนซื้อก็อยากได้สีเทานะอยากได้แมวสีเหลืองสีเทาอยากได้เป็นแมวอะไรนะสามสีนะแกก็เลยย้อมปะปะให้มันด่างๆซะนั่นเรียกว่าโกงนะสำนวนนี้มาจากโกงมาจากแมวนะนี่นอกจากแมวแล้วเนี่ยเขาใช้สำนวนเนี่ยอ่าอะไรอีกนะหมานะหมาเขาก็เอาสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆเรามองเห็นเนี่ยหมาไอ้นี่หมารอบกัดนะหมารอบกัดนะก็แอบทำร้าย แหมคนหน้าเหรอเอ้ยเชื่อแกเลยแกเป็นหมาเห่าใบตองแห้งเออหมาเห่าใบตองแห้งเป็นยังไงคะคือใบตองแห้งมันไม่ใช่คนมันไม่ใช่อะไรเลยพอลมพัดมามันดังแกลกแกลกสังเกตใบตองแห้งนี่อยู่มาจากสวนนะการทำมาหากินเนี่ยสมัยเก่าก็อยู่ในสวนพอลมใบตองมันพัดมันก็แห้งๆลมพัดถึงก็แกลกแกลกอีหมานี่มีอะไรทำก็หั่งหั่งหั่งหมาเห่าใบตองแห้งแบบไม่ได้เรื่องเลยไม่มีอะไรก็เห่าไปงั้นเองอ่ะมีไม่น่ากลัวหรอกอ่ะมาอีกไอ้นี่มันหมาจนตรอกมันต้องลุกขึ้นมาสู้แล้วหมาจนตรอกนึกถึงภาพนะเดินไปในตรอกเนี่ยแล้วหมามันจนตรอกมันหนีไม่ได้แล้วมันก็อยากจะหนีหรอกนะนี่มันหมามันจนตรอกมันหนีไม่ได้มันต้องหันหลังกลับมาตั้งฮือจะสู้แล้วนะเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้มันจนตรอกมันต้องกลับมาสู้นี่เห็นไหมนะมีทั้งหมามีทั้งแมวเนี่ยมันก็มาจากสำนวนที่มาจากรอบๆตัวเราเองนะอ้าวที่คนสมัยก่อนเขาทำอะไรเลี้ยงไก่นะชาวบ้านเขาก็เลี้ยงไก่นะเอาเห็นเอาไก่เป็นไงมั่งไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นะเอ๊ะจริงหรือเปล่าไก่มันตีงูงูมันเลื้อยแบบจะมีตีนได้ไงนะอ่ะแล้วงูเห็นนมไก่ไก่มีนมที่ไหนจะมาเห็นกันนะก็แปลว่าไอ้ของที่มันไม่เห็นเห็นกันในสิ่งที่มันไม่มีนี่แหละมันก็แปลว่ารู้ทางซึ่งกันและกันนะรู้ว่าไอ้นี่มันขนาดไหนนี่เป็นยังไงนะไอ้คนที่รู้จักนี่เป็นยังไงอีกสักสำนวนนะคะซื้อควายหน้านาซื้อผ้าหน้าหนาวควายก็คู่กับการทำนาพอถึงหน้านาไปซื้อควายมันก็ต้องแพงมันธรรมดา นะคะจะซื้อผ้าหน้าหนาวมันหนาวแล้วก็ต้องไปห่มซื้อผ้าหน้าหนาวมันก็ต้องแพงแปลว่าการใช้ที่ไม่เหมาะกับกาลเทศะเราจะเห็นไหมคะว่ามีทั้งหมูหมากาไก่สัตว์ที่มันมาจากสังคมเรามองเห็นได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นสำนวนไทยก็จะมาจากสิ่งที่เรามองเห็นนั่นแหละค่ะหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า